ดี ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน และก็อย่าลืมสวัสดีวัยรุ่นรัสเซียที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาหาของไปปราบยักษ์กลางเกาะกันนะครับผม ซึ่งของที่ผมจะหาก็คือพวกแร่ฮะ ผมจะเอามาทำการ craft ดาบนี้ ดาบเพชรครับผม ดาบเพชรที่ล้อมไปด้วยบล็อกเพชร ตอนนี้ผมมี fortune 3แล้วนะครับ นี่ได้มาจากการ live stream ใช่ ใครที่ไม่ได้ดู live stream ก็ไปดูได้นะครับ ที่เพจ ENDiNGXD Live ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดผมหาเพชรไม่ได้ผมก็จะเอาไอ้นี่แทนเป็นดาบเหล็ก แล้วเราก็จะต้อง craft โล่กันด้วยนะครับ ผมลง mod โล่เอาไว้อะอัปเกรดโล่ให้มันโหดขึ้นอะไหนวะ นี่ครับนี่เราจะทำเป็น advanced โล่นะ คือโล่ปกติเนี่ยพอ craft เสร็จเอาโล่มาแล้วก็นำมาทำเป็น advanced โล่ มันจะป้องกันได้ดีกว่าครับงั้นเดี๋ยวผมขอไปทำการหาเพชรก่อน อันนี้ก็ของที่ผมได้มาจากการเล่นนอกรอบและก็ live stream สำหรับใครที่ไม่เคยดูซีรีส์มักผม mod นี่นะฮะ ก็ไปดูได้ย้อนหลังมีเยอะแยะในช่อง ENDiNGXD นี่มาแล้วเราก็ทำการ craft ที่ขุดเพชร craft ที่ขุดเสร็จเดี๋ยวเราก็ต้องเอามารวมกันเฮ้ยเราเอาไปนี่เลยดีกว่า ไปตีบวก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  lapis มา lapis โอเค lapis เสร็จเราเอามาทำการตีบวกชาร์จไป enchant โอ้ย efficiency IV เลยวะเราเอาไปรวมเนี่ยนี่ efficiency 2บวก efficiency 2 ก็จะได้ efficiency IV 3 นี่ว่ะกูไปเรียนที่ไหนมาวะ นี่คุณผู้ชมเห็นป้าผมลง mod ไอ้นี่ไว้ด้วย mod ที่ทำให้มีการ enchant แบบส่งจริง นี่มาโอเคโอเค ไปแล้วหมา จะมาไหมมาสักตัวมาตอนนี้ข้างล่างผมก็ได้ขุดไปเยอะมากอยู่ วันนี้ผมขอไม่ใส่ shader นะ เนื่องจากผม ขี้เกียจใช่ ผมขี้เกียจบอกว่าวันนี้เราต้องลงไปหาของด้วย มันก็จะเป็นการที่มันไม่ดี มันมองไม่เห็น สั้นๆ ง่ายๆแค่นั้นแหละ มันไม่เห็น อันนี้ก็คือ Fortune 3 นะครับ นี่ผมได้ทำห้องเอาไว้ตรงนี้ ผมว่าเราจะทำการขุดไปแบบเป็นห้องใหญ่ๆอ่ะ เพื่อทำการหาได้ง่ายขึ้น เราตรงไปเรื่อยๆเลย เราจะไปขุดต่อ ขุดต่อยาวไป ไม่มี โอเค คีย์บอร์ดอาจจะดังหน่อยนะครับ ถ้าเกิด กูไม่น่าเอามึงลงมาเลยมา คีย์บอร์ดมันอาจจะดังหน่อยนะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าฟังเสียงนี้ไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะ ผมต้อง ถ้าเกิดแบบท่านใดที่อุปการะเรื่องคีย์บอร์ดกับคีย์บอร์ดมันไม่มีเสียงกับไมค์ได้นะครับ ไมค์ที่ป้องกันเสียงคีย์บอร์ดได้นะ ก็อย่าลืม donate มาให้ผมได้นะครับ ใช่ donate มาได้ที่เบอร์ใต้ล่างคลิปเลย หรือไม่ก็แค่กดไลค์แล้วกด sub คลิปนี้ ผมก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเพื่อให้มันได้คุณภาพมากขึ้น เอาทิ้งเฉย ผมว่าผมอยากจะเปิดซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอดซีรีส์ใหม่อ่ะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่า ซีรีส์มักหม่อม mod นี่ผมไม่อยากจะเล่นให้มันจบนะ แต่ เราไปได้อีกแค่2โลกเอง ผมว่า mod มันน้อยไปอ่ะ ผมว่าไม่นานน่าจะมีมักหม่อม mod อีซีซั่น2มาแน่นอนเลย ซีซั่น2นี้อาจจะให้คุณผู้ชมเล่นได้ด้วยนะครับ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ว่าอยากจะให้เปิดซีซั่น2ไหม ถ้าเกิดเปิดผมก็น่าจะให้ผมถึง1,000 sub ก่อนอะ ให้ผมแบบหารายได้ได้ก่อนอะเปิดสร้างรายได้ได้อะ แล้วผมก็จะนำเงินจากสร้างรายได้มาลงทุนในการอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดู เป็นไงล่ะคำพูดดูดีจังวะ เอนดิ้ง คุณเอนดิ้งครับ ทำไมคุณเป็นคนอย่างดีๆขนาดนี้ล่ะครับ ไปขุดต่อไปฮะ ยาวๆไป เราจะหาเพชรแบบเยอะพอตัว ผมก็อาจจะตัดไปบางฉากนะฮะ เนื่องจากมันจะได้คลิปมันจะได้ไม่น่าเบื่อเกินไป ใช่ ถ้าเกิดคลิปนี้มันน่าเบื่อก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมไว้ด้วย ผมจะทำการให้คลิปมันยาว โดยการจะตัดไปฉากไฮไลท์ที่ผมเจอเพชร เวลาที่ผมเจอเพชรเมื่อไหร่ผมก็ จะตัดมาให้คุณผู้ชมดู เราก็ต้องขุดกันไปเรื่อยๆ งั้นผมขอตัดไปตอนที่ผมเจอเพชรแล้วนะครับ หรือไม่ก็เร่งความเร็วนี่แหละ ไม่รู้คนตัดต่อเขาจะทำยังไง มันอยู่ที่หน้าที่คนตัดต่อแล้วล่ะ นี่เจอเหล็กด้วยเว้ย เราอาจจะเจอเพชรซ่อนอยู่ในดงนี้ก็ได้นะ สรุปไม่มี ก็ต้องขอบคุณ เอาไว้ นี่ไป ไปฮะ เราต้องขุดยาวๆไป ที่เราไม่ใช้ Fortune 3 ขุดนะครับ ก็เพราะมันได้เยอะเกินไง เราใช้แค่ pickaxe เพชรขุดไปก็พอละ โอเค สำหรับใครที่แบบอยากได้ mod ซีซั่นนี้นะ ก็เอาไว้จบอ่ะ เล่นซีรีส์นี้จบเมื่อไหร่ก็แจกมานั่นแหละ มา Efficiency IV โอ้ขุดมันเลยกู อย่างชอบเลย เราเอาเหล็กไปด้วยนะ เพื่อเพชรมันไม่พอนะเราก็ต้องใช้เหล็กแทน เพราะว่าเหล็กมันก็ ไหนวะ นี่ ก็แรงอยู่เหมือนกัน ตีต้อง14เลยนะ ไม่ธรรมดา เราต้องทำการคราฟไอ้นี่ก่อน โต๊ะคราฟ ปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วก็นำมาวางปึ๊บ พอวางเสร็จเราก็คราฟเตาเผา ออกมาแล้วเราก็วางไว้ข้างบน แล้วก็นำเหล็กไปเผา ไป โอเค ผมขอนำกล่องก่อน คราฟกล่อง คราฟกล่อง ครับกล้องมาไว้ตรงนี้เก็บหิน ไม่ใช่หินนี่เก็บพวกของพวกนี้ไป เปลือง เอาเพชรไปด้วย ไปโอเคครับ เราก็ทำการหาเพชรหาเหล็กต่อไป ถ้าไม่เจอเพชรแบบหาเพชรยากจริงๆผมก็ต้องใช้เหล็กอ่ะ มันอาจจะดู แบบใช้มันอาจจะใช้ยากหน่อย แล้วกูจะทิ้ง pickaxe ทำไมเนี่ย ไป โอ้เจอ redstone นะครับพี่น้องดูซิ ว้าวเจอถ่านด้วยจะดีใจทำไมวะมันขยะไม่ใช่เหรอ เฮ้ยแต่อาจจะเจอเพชรในดงนี้ก็ได้ใครก็จะไปรู้ เราอาจจะเจอเพชรในดงถ่าน โอเคไม่มีเพชรในดงถ่านโอ้ยิงมาเงินยิงมาทองยิงมาทองโอเค เจอเยอะๆทำไมเจอ มีเพชรอันหนึ่งลอยว่ายน้ำมาเจอแต่เหล็กเจอแต่ถ่านเจอทุกอย่าง โอ้เจอทองเอนนิ่งนักขูดทอง อะไรวะอะไรต่อดี <laughs> มันไม่เห็นเท่เลย มันต้องการเพชร ไม่ใช่ต้องการเหล็กแต่ก็ดีนะเหล็กอ่ะ ใช้แทนกันได้ โอเค ตอนนี้เหล็กเรามีอยู่20แล้วรวมมาข้างบนอีกน่าจะสแต็กหนึ่งมั้งข้างบนมันน่าจะไม่พอน่าจะใช้หลายมากเราต้องทำการล้มยักษ์อ่ะมันเป็นสิ่งที่ยากลำบากเลือดบอสมันต้อง1,000เลยนะบอสยักษ์ตาเดียวอ่ะ แถมยังพ่นเลเซอร์ได้อีกเหมือนที่เราเจอมาเมื่อรอบที่แล้ว มันจะยากลำบากเกินไป ซึ่งมันไม่เป็นการดีต่อเราแน่ ไม่ใช่ต่อเราด้วยต่อเราและตัวคนอื่นด้วยมันช่างยากลำบากแสนเข็ญลาพิษ อู้ เจอเพชรแล้ว มีกี่ก้อนครับเนี่ยมีกี่ก้อน2ก้อนนะ3ก้อนใช่ไหม1 2 3 4 5ก้อนข้างล่างมีอีกไหม ข้างล่างน่าจะไม่มีแล้วล่ะ ไป ใช้นี่ฟอร์จูน3ขุดไป1อุ้ยได้มา3อันก็ได้อยู่ โอ้ยได้อยู่อ้าว โอเค โอเคได้มา9โอเค13ก็เยอะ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 พอใช้ได้ ไปเราขุดต่อไปนะครับ แล้วว่าแค่นี้มันยังไม่พอ มันไม่พอสำหรับตัวเรา และบอสมันโหดเกินไป ส่วนใครที่แบบอยากดูไลฟ์นะไลฟ์แบบ ไลฟ์ซีรีส์มักผม mod เนี่ยไปดูได้ใน Facebook Fanpage ENDiNGXD Live ENDiNGXD YT Live เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปใช่สำหรับใครที่อยากดูนะ และใครที่ดูมาถึงตรงเนี้ยก็ช่วยบอกผมหน่อยนะคอมเมนต์กันมา ถ้าเกิดดูถึงนะผมก็เศร้าก็คนดูคลิปผมดูไม่จบเยอะมากเลยอะผมไปดูใน YouTube Community เอ้ยไม่ใช่ Community ดิ YouTube หลังบ้าน YouTube มา มันโอ้โหคนดูผมจบคลิปน้อยมากเลยอะ ผมก็พูดทุกอย่างไว้ในคลิปอะแต่คนดูไม่จบกันเองอะครับ ก็ผมอยากให้คุณดูคลิปผมให้จบมันจะเป็นกำลังใจมากเพราะคลิปนึงนี่ฝ่าจะตัดต่อฝ่าจะอะไรนะครับ มันก็ ไม่เป็นไรแล้ว <laughs> พูดไปก็เศร้าไปครับพี่น้อง ไปขุดต่อ และใครที่ถามนะว่าพี่กลับมาได้ไงก็รอบ EP ที่แล้วพี่ก่อนจะออกจากไอ้นี่ผมจดไอ้นี่เอาไว้นะพิกัดบ้านน่ะ ผมก็เลยกลับมาได้แล้วตอนนี้ผมก็จดพิกัดบอสเอาไว้แล้วด้วย EP หน้าเราจะไปหาบอสกันเราจะไปกระทืบลุมยำมัน เหมือนที่มันลุมยำเราเมื่อ EP ที่แล้ว เราไม่ยอม อันนี้ก็เป็นมักผมมอด EP ที่เท่าไหร่ละ10ใช่ไหม ใช่คุยกับใครคุยคนเดียว เอ้ย ไปขุดยาวๆไป โอ้ โอเค เพชรไอ้เหล็กเราว่าเราน่าจะ ได้ไหม น่าจะได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเราขอขึ้นไปดูก่อนนะครับไปดูว่าเหล็กเราสามารถทำได้เปล่านะ ถ้าทำได้มันก็จะเป็นการดีทำได้เราก็จะค้าอุปกรณ์กัน ถ้าทำไม่ได้เราก็จะลงมาหากันต่อ ผมขอตัดไปตอนที่ผมไปเจอเหล็กก่อนนะไปหาเอ้ยไม่ใช่ดิไปตรงที่เผาเหล็กตรงเมื่อกี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปข้างบนด้วย โอเคถึงแล้วเราขึ้นไปกัน กว่าจะเดินมาถึง เราต้องมาทำการขึ้นไปอีก ปึ๊บปึ๊บ ข้างบนนั่นเช้าแล้วใช่ไหม ใช่เช้าแล้ว โหอันนี้อัดคลิปมา20 นาทีแล้วเนี่ย โหโคตรนาน ไปเราไปทำการ ไอ้นี่ปึ๊บปึ๊บ โอเค น้ำเหล็กเหล็กเหล็กอยู่นี่10 บล็อกเฮ้ยพอดีนะ เฮ้ยได้นะนี่เหล็กใช่ป่ะ เฮ้ยได้แล้ว โอเค เราได้แล้วครับเราได้อุปกรณ์ที่จะไปทำการปราบ ยักษ์ตาเดียวแล้ว โอ้ยได้เยอะอยู่เลยเพชรที่เราเอามาเราต้องทำการ นี่อันนี้ปึ๊บ แล้วก็ลูดปึ๊บ นี่เอาเหล็กเข้าไปเผาด้วยเสร็จแล้วเราก็ทำการคราฟดาบ เหล็ก มาคราฟดาบเหล็กเสร็จแล้วก็วางล้อมด้วยอันนี้ใช่ไหม เฮ้ยได้แล้วโอเค เสร็จแล้วเราก็ต้องทำโล่ใช่ไหมโล่ทำไงอะ โล่ อันนี้คือธนูแบบ ตีแรงขึ้นใช่ป่ะ นี่เอาโล่โล่โล่ โล่เราต้องเอาไม้เรียงกันแบบนั้น ต้องเอาวางขึ้นปุ๊บ ปุ๊บโอเคได้โล่แล้วแล้วยังไงต่อโล่ advance เอาบล็อกไม้แล้วก็บล็อกเหล็ก2บล็อก วางปุ๊บบล็อกไม้ เหล็ก2โอเค เฮ้ยเฮ้ยดูสิครับ มามามา มาสองตัว มา โอเคเลเวล20โอ้ยเลเวลไวมากเลยนะเนี่ยเราฟาร์มโคตรไว ที่ตรงนี้ที่เราทำการวางบล็อกเอาไว้จัดการ Enderman มา มา สวยพี่สวย ตรงนู้นมาสิครับก็มาสิครับ ก็มาสิครับ มาสิครับก็มาสิครับโอเคโห เยอะมาก โอ้ย creeper ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นอะ หมูก็ไม่เว้นหมูก็ไม่เว้น ได้เลเวลเหมือนกันกูไม่เว้นหรอก โอเค โอเค ถ้าเกิดติดขีนี่มันขีเท่าไหร่เลยนะ ปึ๊บ1 2เฮ้ยทำไมเบาจังอะ ปึ๊บ โอเค นี่โลได้อยู่โล หมู เลเวล จะได้เลเวล20แล้วครับเราต้องได้เลเวล30ก่อน ว่าไงม้า มา มา creeper น้อย creeper น้อยคลิปไม่ใช่ creeper น้อยดิซอมบี้น้อย โอ้โหฝนตกอีก จะเลินงอกงาม20แล้วครับ ไป ถ้าเกิดฝนตกพวก Enderman มันจะไม่เกิด โอ้ อ๋อถ้าเกิดเราตีเร็วไปไอ้พวกนี้มันจะน้อยลง ค่าตีแรงมันจะน้อยลง เทจัด creeper อ๋อแมน ไปฟาร์มเลเวลไปเรื่อยๆ ไปนอนก่อนดีไหมครับใช่เราควรไปนอนก่อนดีกว่าดีกว่าความเลเวล ถ้าเกิดความเลเวลเดี๋ยวเราจะป่วยเอาถ้าเกิดเราตากฝน มันไม่ดี จำไว้นะน้องๆหนูๆการตากฝนมันจะทำให้เราเป็นไข้เป็นไงล่ะความรู้ใหม่ รอเท่ไปเลยสินะฮะไปนอนไปนอน นอนได้ไหมหรือว่าเช้าแล้ว โอเค โอเคเช้าแล้วฝนหยุด เรียบร้อยฝนหยุดแล้ว แกะ เราจะฆ่าแกะทีละตัวนะครับ นี่นะนี่นะ ลดประชากร มา กิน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  โอเค นี่แหละ เราไปเอาหญ้ามานะครับผมแล้วก็ไปให้แกะรับประทาน เราต้องแบบล้มล้างประชากรทิ้ง โอเค หมดแล้ว อันนี้ชาร์ป3สมัย เดี๋ยว EP นี้ผมขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเราอัดกันมานานแล้ว ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ด้วยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับไปละ